สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋า วันนี้มีกวักมาอวดหลายต้นเลยนะ เดี๋ยวจะ ยกยอดต้นนี้ได้มาใหม่ ตามหามานานฝักจักรพรรดิ ด่างเหลืองเหรอ อันนี้ยังไม่แน่ใจนะ ตัวนี้คือจักรพรรดินะ ความเป็นจริงคือเข้าใจว่าตัวนี้จักรพรรดิมาตลอดเลยนะ ความจริงไม่ใช่นะตัวนี้นะ ตัวนี้สวยกว่านะ ใบหนาแข็งปึ๊กเลยนะ สวยมาก มากถึงมากที่สุด เดี๋ยวจะขยายพันธุ์ซะหน่อยวันนี้ วิธีขยายพันธุ์ฝักมรกตนะจ๊ะง่ายๆจ้ะอันนี้ฝักแคะ ให้ดูเนาะ อันนี้ตัดด่างขาวไปเยอะ ตัดด่างขาวไปเยอะเลยเขียวเกือบหมดเลย ต้องมาตัดเขียวออกแล้วเหลือแต่ขาวมั่งนะ ฝักต้องตัดให้เหลือ balance กันนะ ไม่ถ้าตัดเขียวไปเยอะเขาก็จะ ขาวเผือก ทิ้งขาวไว้เยอะเขาก็จะเผือกนะ แต่ถ้าเกิดตัดขาวไปเยอะ ที่เหลือก็คือเขียวไปมันจะไม่สวยจ้ะตัดต้องให้มันเหลือให้มัน balance กันนะ ตอนแรกอันนี้สวยมากเลยแล้วนี้ตัดออกไปเยอะจัดตัดไปครึ่งกอเลยนะ ก็ทำให้กอไม่สวยเนาะ แล้ววิธีการชำเนี่ยยายพินชำแบบนี้นะเห็นไหมเนี่ย ตัดสองใบคู่เลยนะ อย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้ทราย ในทรายมีน้ำนะ อาทิตย์กว่าๆเองเห็นไหม2 อาทิตย์ได้ป่ะเนี่ยยังไม่แน่ใจว่าถึง2 อาทิตย์ไหมรากมาแล้วนะ ตัดแบบเนี้ยเห็นไหม รากมาแล้วประมาณ2 อาทิตย์นะเสียมีไหมมี1 ใบ 2 ใบเสีย2 ใบเอง เหลือดีตั้งเยอะนะเสียแค่2 ใบเองนะ แต่2 อาทิตย์นี่คือรากมาแล้วนะตุ้มละวันนี้มีตุ้มละ เห็นไหมเริ่มมีตุ้มละ2 อาทิตย์ เต็ม2 อาทิตย์ดีป่ะประมาณ2 อาทิตย์นะ2 อาทิตย์นี่คือได้ตุ้มละ10 กว่าวันได้ตุ้มแล้วได้รากละถ้าตัดแบบเนี้ย ที่ขยายพันธุ์เห็นไหมถ้าขาวมากไปไม่ดีนะขาวมากไปเวลาขึ้นมาแล้วมันค่อยจะเผือก ใบที่ขยายพันธุ์ดีที่สุดเลยคือแบบเนี้ย ด่างบ้างไม่ด่างบ้างอ่ะโอ้ยว่าจะไม่มีเสียเลยก็เสียนะเนี่ยเมื่อกี้2 ใบ3 ใบ5 ใบละ5 ใบ5 ใบโอ้ดูอันนี้เนี่ย เห็นไหมเนี่ย2 อาทิตย์ อันนี้คือทรายก่อสร้างธรรมดานะไม่ได้มีอะไรเลยนะ เห็นไหมรากมาแล้วทรายก่อสร้างล้างให้สะอาดแล้วก็มีน้ำแค่ทรายแค่พื้นทรายแล้วก็ปักไว้เนี่ย2 อาทิตย์นี่คือรากมาแล้ว ก็ได้อยู่นะ2 อาทิตย์รากมาเนี่ยคือได้อยู่เนาะ เนี่ยเห็นไหม โอ้รากเยอะมากนะ2 อาทิตย์นี่คือรากเยอะมากเลยนะ แจ๋วเลยเนาะ อู้ รากมาทุกอันแล้วนะเนี่ย5 ใบ 6 ใบ ที่รอดเยอะนะที่เสีย6 ใบ เดี๋ยวจะว่าไม่มีเสียนี่ดูรากเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่อันนี้ก้าน นี่ดูเนี่ย พ่อจ๋าแม่จ๋า เดี๋ยวรอรากยาวอีกสักนิดนึงก็เอาลงกระถางได้แล้วลงดินได้แล้ว อันนี้ยายพินชำดินไว้นะเกือบปีนะเพื่อจะได้เท่านี้ แต่ว่าเขาไม่ค่อยโตก็จริงนะไอ้นี่อะไรอะใช่หน่อเขาไหมหน่อเผือกอีก เผือกขึ้นมาอีกแล้ว แต่เขามีหัวนะ ชำอย่างเงี้ยได้หัวก็ได้หัวอยู่แต่อันนี้เป็นปีเลยนะเนี่ยเป็นปีแล้วที่ชำไว้เนี่ย โตช้ามาก แต่นี้มีเผือก สรุปแล้วยายพินว่าชำอันนี้กับอันนี้พร้อมกันนะ เดี๋ยวมาดูอันนี้ อันนี้กับอันนี้ชำพร้อมกันนะแล้วมาดูในนี้นะพร้อมกันเปล่าวะรุ่นเดียวกันอุ้ยอันนี้ก็มีอันนี้คือนี่เลยปักไว้ในดินที่โคนต้นเลยนะ ไล่ๆกันเนี่ยยายพินทำพร้อมๆกันแหละนี่อู้ อุ้ยในดินก็มีรากอยู่จ้าเนี่ย ได้อยู่ได้อยู่ ในนี้หน่อเล็กขึ้นมา อันนี้แทงตะมุตะมิขึ้นมาตาน้อยหนึ่ง ไม่ยากนะจ๊ะขยายพันธุ์น่ะบางคนบอกทำยากแต่ที่มันยากที่มันสวยๆเลยคือมันขึ้นมาแบบนี้มันจะเสียเลยนะไม่ได้ผลเลยนะเนี่ย ได้นี้กวักดำนะกวักดำนี่ก็ยังจะมาเผือกอีกใช่ไหมแกเนี่ย ใช่ไหมดูซิใช่ไหมต่อเดียวกันไหม ถ้าดำแล้วเผือกก็ไม่ไหวนะแกอุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ดำคนละต้นกันคนละอันกัน เนี่ยถ้าแบบนี้คือศูนย์นะ คือแทงเสียได้เลยเนี่ยถ้าขึ้นแบบเนี้ย ถ้าแบบเนี้ยคือว่า เนี่ยถ้าขึ้นมาแบบเนี้ยเผือกๆแบบเนี้ยเขาก็จะเสียนะไม่ค่อยรอดหรอกจ้ะเดี๋ยวก็จะก่อไปในที่สุดเนี่ย ตัดกิ่งชำอย่างเงี้ยไวกว่าชำปัดฉีกใบ บางคนบอกว่าถ้าจะให้ไวให้ฉีกเอาแบบนี้เลย ฉีกลงมาให้มีใบติดอย่างเงี้ยอีกก้านไหนดิ เนี่ย อันนี้มันเผือกไม่ค่อยอยากฉีกหรอกฉีกก็ไม่ค่อยรอดเนี่ยเดี๋ยวฉีกแบบนี้นะเขาบอกให้ฉีกแบบนี้เลยเนี่ย เนี่ยฉีกให้มี ใยอย่างเงี้ยติดเนี่ยเขาบอกถ้าฉีกแล้วใยอย่างเงี้ยติดมันจะเป็นรากไว อันนี้กวักแคะ ตอนนี้ราคาก็น่าจะกำลังมาอยู่นะ แต่นี้ ยายพินมีมาตั้งกี่ปีแล้ว 2-3 ปีแล้วเนี่ยซื้อมาตั้งแต่สมัยแพงๆนะ สมัยก่อนละแพงๆอะ แล้วก็ตัดขยายมั่งอะไรมั่งมันก็ พอได้อยู่นะต้นไม้อะ แล้วอันนี้หน่อหัวฝัก ติดเม็ดเนี่ยจะรอดูอยู่ว่าเม็ดเพาะจะขึ้นไหม จะโตไหม อันนี้กวักดำแต่ ใบดูเนี่ย นี่กวักดำนะ ดำยายพินก็ชำไม่เยอะอยู่นะ จริง เดี๋ยวตัดอีก ไม่ถ้าเราไม่ตัดเราไม่ขยายมันก็ไม่ได้นะ ตัดแบบนี้มันจะไอ้นี่ไวจ้ะ มันเป็นไวอ่ะ เนี่ยแบบเนี้ย ถ้าใบแก่มากไม่ค่อยดีนะ จากที่สังเกตนะ ที่สังเกตใบอ่อนๆน่ะใบอ่อนๆแล้วยายพินทำหักอ่ะใบอ่อนๆแบบยายทำหักแล้วจิ้มไว้ขึ้นไวมากจ้ะขึ้นไวกว่าใบแก่อีกนะ ต้นนี้ก็ตัดแล้วนะ อันนี้ไม่มีพันธุ์เราต้องขยาย เพราะว่าอันนี้เราไม่มีตัวโบราณเนี่ยเราไม่มีกับเขาเลยเราเพิ่งได้มาวันนี้วันแรก มีดไม่ค่อยคม ขอนะ ถ้าเราไม่ขยายเราก็ไม่มีพันธุ์นะตัวเองขอนะ ไม่ได้โหดนะเดี๋ยวจะบอกโหพอได้ปุ๊บมาก็ตัดปั๊บไม่ใช่นะ ไม่ใช่โหดนะแต่ว่าถ้าเราไม่ขยายเราก็ไม่ได้พันธุ์เนาะ ตัดแค่นี้เลย และอีนี้เอาน้องไว้เจริญเติบโตเอาแค่นี้นะ สวยงามมาก อันนี้กวักธรรมดานะกวักด่างธรรมดานะเนี่ย ไม่ใช่แคะนะ เดี๋ยวยายพินขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ จะขอเวลาปลูกอันนี้ต่อ เพราะว่าตัดแล้วเดี๋ยวก็ต้องชำเลยทรายใส่ไว้ดีมาก ขอบอกว่ามันคือดีงาม กินไหม ไว้เต็มไปได้หากระป๋องใหม่ดีกว่ากระป๋องนี้เต็ม เพื่อนๆลองได้เลยนะชำทรายไวกว่า